โอเค น่าจะมาแล้วเนาะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งครับ มาเล่น มาเล่นภารกิจนี้กัน พา พูดยังไงดี <laughs> จะบอกว่าพาน้องหมาไปเดินเล่นก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่ มาช่วยน้องหมาน้องแมวกันเนาะ จากน้องหมาบูลลี่ <laughs> พูดอย่างนี้เลยคงจะได้มึง
Ad Astra Abyssosque.
อืม แต่ว่าก่อนหน้าเนาะเนาะ เอานี้กัน โอเคมา โอเค มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย อืม อ้าว อยู่ไหนอ่ะ เอ่อ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวมานี้ก่อนแล้วกัน ผมกดผิดปะเนี่ย อืม อ้าว ต้องรอ รอหกโมงถึงแปดโมง เออ หกโมงเช้าถึงแปด
A blade and
เธอหกโมงเย็น อ๋อ ของวันถัดไปเหรอ จริงเด็ก อืม เดี๋ยวเคมา อ่า ตรงไปตรงโน้น อืม อ่า อ่า พวกเรามาแล้วเหรอ เออ เจอเบาะแสใหม่ไหม อืม อืม คาดการณ์ของเรา เอ่อ ของเธอ ทำไมตำแหน่งบนแผนที่ อ่า ได้แล้ว ได้ตำแหน่งใหม่มาแล้ว มีสุนัขแนวหน้าคอยปกป้องอยู่ โอ้โห โอเค <laughs> แน่นอน ไพมอนต้องตั้งฉายาแน่นอน อือฮึ เรียกสุนัขดาบ ดาบทมิฬ ฮะ ใช่ไหม ผมอ่านถูกปะเนี่ย อืม เอาเป็นว่าฉันได้ติดตั้งกลไกที่เหมือน กันเอาไว้ส่วนหนึ่งหวังว่าครั้งนี้จะผลอ่าโอเค อืม อ่าฮะ ได้เลย ไม่เป็นปัญหาไป อ่า สำรวจพื้นที่จริงๆมาแล้วด้วยอ่าโอเค เยี่ยมเลย ทำไมคราวนี้ไม่ไปไปกับเราด้วย เออทำไมไม่มากับเราด้วยล่ะถึงแม้ฉันจะ แต่วันนี้ท่านประธาน มอบหมายภารกิจอื่นให้ฉันน่ะอ่า โอเคฮะ ไม่อย่างเกี่ยวกับมาของสุนัข สุนัขแนวหน้าอ๋อโอเคโอเคจะได้รู้ว่ามาจากไหนใช่ไหม อืม <laughs> โอเค นี่มันฉายาอะไรกันแปลกใช่ไหม <laughs> เงาดำเออ อืมเออเรียกเงาดำก็ได้เนอะเท่ดีเหมือนกัน ไม่ว่ายังไง สิ่งเรื่อง โอเคได้เลย อืม อยู่ไหนแล้วนั่นน่ะโอ้ตรงนี้อืม โอเค บินไปเลยน้องอายากะ ยาย อยู่ไหนวะ อืม อยู่ข้างบนนั่นเหรอ โอ้ตรงนี้อืม เริ่มตรงไหนแล้วเนี่ย อืมเดี๋ยวเปลี่ยนทีมก่อนเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนตัวก่อน อืม
Ready for anything.
อืมฮึ เยี่ยมมากครับน้อง น้องเขาบอกว่าเขาพร้อมทุกสิ่งพร้อมกับเอ่อสถานการณ์ทุกทุกสถานการณ์ครับ นี่มันเมื่อวานอ่า ระวังด้วยนะลูคาเอลแน่นอน อืม เราก็ต้องอืม เดี๋ยวก่อนนะน้องหมา เฮ้ยเดี๋ยว ลืมไป ต้องใช้เอมเบอร์ อ่า ลืม
At the ready.
แล้วเอมเบอร์ผมรันทดจัดๆเลย โอ้ย แล้วผมยังไม่ได้เปลี่ยนของ เอออ้าวแล้วสัตว์อยู่ไหนมา ไม่เห็นสัตว์เลยเออ ผมไม่เห็นสัตว์เลย สัตว์อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นั่น เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน เอ้า ไม่ใช่ อีกสองตัวอยู่ไหน
I'll race you there.
อือฮึ อ่า ไหนว่าอีกสองตัวอยู่ไหนเนี่ย ตาบอด อยู่ไหนวะ อีกสองตัว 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 อ๋อ นั่น นั่นใช่ไหม นั่นหนึ่งตัว แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะ อ๋อ อยู่ใกล้ๆกัน โอเค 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 อืม โดน เอ้า อืม เอ้า
I'll race you there.
เออ เออ หันไปอย่างนั้นแหละ อ่า เรียบร้อย อืม แล้วนี่ล่ะ อืม สารภาพ ผมลืม ไอ้นี่ทำอะไรนะ ฮะ ไม่ได้เล่นวันเดียวลืม อืม เอา อันนี้ก็ต้องจับด้วยปะ ตัวต้องบวก ต้องบวกด้วยเนาะ อืม เราต้องบวกพวกมัน
Let's investigate this further.
อืมฮึ อืม ต้องปล่อยน้องหมา อืม บูมให้ เปิดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ต้องตีก่อน ได้ของด้วย อืม
Take flight.
อืม แหม สะใจจริงๆ โดนบางทีโดนทีเป็นสองหมื่น สองหมื่นกว่า อืม
Come into being.
อืม อืม เมื่อกี้สองหมื่นเท่าไหร่วะน่ะ อืม
Take flight!
หมื่นเก้า สองหมื่นสาม มันฟิกไปแล้วเหรอเนี่ย อืม อืม ปล่อยน้องหมาครับ ปล่อยน้องหมา อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ อ่า สำเร็จอย่างไว <laughs> ไม่โดน ไม่เป็นไร ไม่เอาก็ได้ โถ เรียบร้อย เสร็จ อ๋อ เออ นายเหงาไหมเหรอ ผมก็เหงานะ <laughs> ครับผม เหงา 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 เลยมาเล่นเกม เอ้ย เดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ คุณชิกกี้ มา
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
มารุใช่ ไหม เออ อ้าว โอ้ ก็ได้นะครับ อยากเข้ามาเล่นกับผมเหรอ ได้นะ อ้าว อ้าว คุณ คุณทำคลิปด้วยเหรอ ไม่รู้ครับผม อืม อืม พวกเราแล้วนะเนี่ย ฉันว่าน่าจะยังมีไม่ครบนะ อ่า สิ่งมีชีวิตตัวน้อยหายไปเยอะขนาดนั้นเลยเนี่ย อ๋อฮะ หายไปเยอะเลยทีเดียว อ่า ใช่แล้ว ดูจากคำขอที่ได้รับมา เราน่าจะมีชีวิตน้อยลงหายไป โอเค เอามา ผม ผมมองหน้าจอไปด้วย มอง มองแชทไปด้วย งงงอยู่เหมือนกัน เออ ไม่คุ้น น่าเสียดายที่ตอนนี้ไม่มีเบาะแสที่เพิ่มแต่ไม่มี แต่ไม่เป็นไร สัตว์มีชีวิตน่าจะตรวจสอบได้ง่ายกว่า โอเค ก่อนหน้านี้ ตอนที่ช่วยตระกูลใหญ่มาขอ ของที่ขโมยไป ก็มีช่องที่ขาดเบาะแสไปหลายอย่าง เอิ่ม หลายต่อหลายครั้ง อ่ะฮะ ต้องขอบคุณการคาดการณ์ของท่านประธาน อ๋อ ยายนั้นเป็นหัวสมองจริงๆ เออ หวังว่าจะราบรื่นนะ อืม พวกชาวบ้านที่ สิ่งมีชีวิตตัวน้อยหายไปต่างก็ร้อนใจเออนะสัตว์เลี้ยงหายไปเนาะ เออ ฉันว่าเรา ร่วมเออ ร่วมมือกันแบบนี้ไม่เลวเลยนะ อ่า แน่นอนอยู่แล้ว ร่วมมือกับเราไม่มีอะไรเลวทั้งนั้นแหละ <laughs> ไม่ใช่การแฝงตัวหรือการต่อสู้ในส่วนนี้ยกให้เราน่าจะเหมาะสม อ่าฮะ ยิ่งกว่านั้นล่ะ อ่า น่าสนใจมากที่ อ่า ซันบาแซงโกไหมล่ะ อ่า เอ้แหมให้เรา เลือกให้เราไอ้นี่เลย จะรีครูทเราเลย โอ้ ถึงแม้ประธานจะ ดูคุยด้วยยากอยู่นะ ก็แสดงว่าแหม เป็นประมาณว่า หน้ายักษ์แต่ใจดี อืม อืม เออ เราขอท่องเที่ยวไปเถอะ <laughs> อืม อืม ต่อเองอะฮะ เออ เอาเลย ฝากด้วยนะ เออ ไว้สักพักเราค่อยมาเจอกันอีก โอเค ก็ต้องขอบคุณ อ่า โอเค แน่นอน เรียบร้อย เดี๋ยว ดูซิ อ่า โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็คงไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เออ เราไว้ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
I hear.